ของแม่เฒ่าเผิน วันนี้เป็นวันที่ญาติพี่น้องเพื่อนสนิทมิตรสหายของแม่เฒ่าเผินได้มารวมตัวกันด้วยความอาลัยเพื่อรำลึกถึงคุณงามความดีของแม่เฒ่าเผินผู้ซึ่งจากพวกเราไปอย่างไม่มีวันหวนกลับขออนุญาตอ่านประวัติย่อๆพอเป็นสังเขปดังนี้ แม่เฒ่าเผินเป็นบุตรธิดาของนายสวัยนางนิ่มบุญมณีมีพี่น้องร่วมกันเจ็ดคนแม่เฒ่าเผินเป็นบุตรคนที่สอง ได้สมรสกับพ่อเฒ่าสุดประพันธ์พูนภักดีมีบุตรสามคนดังนี้ หนึ่ง ลุงติ๊กณัฐพงษ์พูนภักดี สอง แม่ตั๊กสุทธินีสังปักษา สาม นาเติ้ลอัครนัยบุญมณีเสียชีวิตแล้ว แม่เฒ่าเผินได้ทำงานที่โรงพยาบาลละโนดเป็นเวลามากกว่า สามสิบ ปี ในตำแหน่งผู้ช่วยเหลือคนไข้แม่เฒ่าเผินเป็นที่รักของทุกๆคนไม่ว่าจะเป็นเจ้าหน้าที่ในโรงพยาบาลพยาบาลหรือหมอตลอดจนคนไข้ที่มารับรักษาในโรงพยาบาลต่างก็รู้จักแม่เฒ่าเผินเป็นอย่างดีด้วยความอัธยาศัยดีไมตรีที่ดีกับทุกคนทำให้ทุกคนรู้จักแม่เฒ่าเผินเป็นอย่างดี หลังจากเกษียณอายุของแม่เฒ่าเผินก็ได้มาค้าขายตามตลาดเปิดท้ายและทำให้พ่อค้าแม่ค้าทุกคนที่มาตลาดรู้จักแม่เฒ่าเผินเป็นอย่างดีอีกครั้ง แม่เฒ่าเผินได้เริ่มป่วยไม่สบายเมื่อเดือนกันยาพศสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดได้เข้ารับการรักษาในโรงพยาบาลสงขลาและโรงพยาบาลละโนดและก่อนเสียชีวิตได้รับการรักษาที่โรงพยาบาลหาดใหญ่เป็นเวลา ยี่สิบห้า วันและได้เสียชีวิตลงอย่างสงบในวันที่ ยี่สิบสี่ กุมภาพันธ์ พศสองพันห้าร้อยหกสิบแปด ณ โรงพยาบาลหาดใหญ่ ท่ามกลางความอาลัยของลูกๆหลานๆ
ในโอกาสนี้หนูขอเป็นตัวแทนของครอบครัวขอบคุณทุกท่าน ที่มาร่วมไว้อาลัยและแสดงความรักต่อแม่เฒ่าเผินเป็นครั้งสุดท้าย ขอให้ดวงวิญญาณของแม่เฒ่าเผินภัทรวดีบุญมณีจงไปสู่สุคติในสัมภารยภพ และขอให้คุณงามความดีของแม่เฒ่าเผินเป็นจำในใจของทุกคนตลอดไป ผู้ใดเล่าเฝ้ารักถักทอฝัน ผู้ใดกันอันจิตชีวิตใหม่ ผู้ที่สร้างร่างกายถ่ายหัวใจ ผู้ที่ให้กำเนิดเกิดเป็นคน รักสุดห่วงดวงใจให้ห่วงหา รักล้ำค่ากว่าไหนในแห่งหน รักชุ่มเย็นเป็นน้ำฉ่ำกมล ล้นจนสุดหยุดชีวา เราได้รักปักใจไม่เคยเปลี่ยน เราได้เรียนเขียนอ่านการศึกษา เราเติบใหญ่ใครเล่าเฝ้าเลี้ยงมา เราพึ่งพาอาศัยในพระคุณ คือความรักถักใยให้เลิศล้ำ คือสายน้ำนำพามาเกื้อหนุน คือยิ่งใหญ่ไพศาลล้านใบบุญ คือไออุ่นอุ่นรักดับศรัทธา คุณแม่มากยากเทียบเปรียบสิ่งไหน คุณแม่ใหญ่ไกลกว้างอย่างสุดฟ้า คุณน้ำนมบ่มคนจนโตมา คุณล้ำฟ้ากว่าไหนได้สร้างคน แม่เรานั้นสร้างสรรค์ทางชีวิต แม่อุทิศจิตใจให้กุศล แม่ถนอมกล่อมเลี้ยงเคียงคู่ตน แม่เลิศล้นทนทุกข์เพื่อลูกยา แม้ลำบากอยากอยู่ดูแลหลาน แม้มีงานการใดไถ่ถามหา แม้อยากขืนฝืนต่อก็ชรา แม้ถึงครามาป่วยด้วย